สวัสดีครับ ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาชวนคุยนะครับ เรื่องการสอบแข่งขัน เพื่อบรรจุ เข้ารับราชการเป็นข้าราชการ หรือพนักงานส่วนท้องถิ่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ ตามที่กรมนะครับเขาได้ประกาศ รับสมัครไปแล้ว สิ้นสุดไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะครับ ก็สำหรับน้องๆที่ กำลังอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบนะครับ ก็ วันนี้เดี๋ยวจะมาเล่านะครับ ให้ฟังนะครับ ว่า ทำไมเราถึงต้อง ทุ่มเทนะครับ แล้วก็ เพื่อให้ สอบผ่าน แล้วก็เข้าไปบรรจุเป็นข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นให้ ได้นะครับ ก็เนื่องจากว่านะครับ ปัจจุบันเนี่ยเกิด สถานการณ์โลกเป็นยังไงครับ เกิดความไม่แน่นอนอย่างสูงนะครับ เอ่อ เท่าที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับ เอ่อ ที่เป็นข่าว เมื่อเร็วๆนี้ก็มี เอ่อ อเมริกานะครับ โดยท่านประธานาธิบดีทรัมป์นะครับ ก็ได้ ประกาศขึ้นภาษีนะครับ ภาษีการค้า นะครับ กับประเทศที่ ส่งสินค้าไปขายที่อเมริกานะครับ ก็ทุกประเทศทั่วโลกก็น่าจะราวๆ หกสิบ ประเทศมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็มีประเทศไทยเราด้วยนะครับ ประเทศไทยเราก็โดนไปเท่าไหร่ครับ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนแรก ท่านทรัมป์บอกว่า เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็เนื่องจากว่าเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก็ลดให้เหลือ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ทางออสเตรเลียบอกแบบนี้ไม่ใช่เพื่อนแล้วนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ เราควบคุมไม่ได้นะครับ เป็นเงื่อนไขที่อยู่เหนือการควบคุมของเรานะครับ แล้วก็ ความไม่แน่นอน ต่อมาก็มีเรื่อง สาธารณภัยนะครับ ภัยแล้งนะครับ ภัยแผ่นดินไหว ตึกสตงถล่มนะครับ เป็นภัยอะไร ภัยคอร์รัปชันหรือเปล่า ทุจริตคอร์รัปชันหรือว่าหรือว่าภัยธรรมชาตินะครับ ก็ไปตามดูเอานะครับ มี ข้อมูลในโซเชียลเยอะแยะนะครับ แล้วก็ ภาวะความไม่แน่นอนของ ราคาพืชผลทางการเกษตรของเราเองนะครับ อันนี้ก็คือความไม่แน่นอน ที่เกิดขึ้นบนโลกนี้นะครับ ในสภาวะปัจจุบันนี้นะครับ แล้วแล้วแล้วมันเป็นยังไงมันส่งผลส่งผลต่อความเป็นอยู่ของเรายังไง นะครับ ก็ ทำให้ เมื่อผู้รับผู้พวกบริษัทต่างๆนะครับเขาประสบปัญหาในการส่งออกหรือการผลิตเนี่ยมันก็ทำให้ มีการเลิกจ้างนะครับ จ้างงานน้อยลงใช่ไหมครับ หา ปัจจุบันนี้ก็ใช้อะไรโรบอทหุ่นยนต์ใช่ไหมมาช่วยในการผลิตนะก็ลดคนนะครับ คนก็ เป็นไงครับ ก็หาเงินฝืดขึ้น หาเงินยากขึ้นนะครับ ของก็แพงขึ้นนะครับ เกิดปัญหาอาชญากรรมตามมานะครับ แล้วก็ การหางานหาเงินก็ยากขึ้นอีกนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อ ระยะนี้ช่วงนี้นะครับ ทางส่วนราชการของประเทศไทยเราเนี่ย ได้ เปิดสอบนะครับ เพื่อ บรรจุ บุคคลทั่วไปเป็นข้าราชการก็มีหลายหน่วยงานนะครับ ครูเขาก็เปิดเยอะอยู่ ถ้าใครมีวุฒิครูก็ไป สมัครสอบกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ข้าราชการพลเรือนก็มี หลายตำแหน่งนะครับ ใครที่มีวุฒิตรงนะครับ ก็ไปสอบภาคกของกพแล้วก็สอบ ภาคขนะครับ ของแต่ละหน่วยงานไปนะครับ ตามที่เรามีคุณวุฒิตรงตาม มาตรฐานตำแหน่งของเขานะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงการสอบแข่งขันของพนักงานส่วนท้องถิ่นนะครับ ของข้าราชการและพนักงานส่วนท้องถิ่นของปีหกแปดเรานะครับ ว่าเป็นยังไง ซึ่ง ในสายปฏิบัตินะครับที่กรมเขาประกาศไปแล้ว ก็มีสายทั่วไปนะครับ สายทั่วไปนี่เป็น บุคคลผู้มีคุณวุฒิ ต่ำกว่าปริญญาตรีนะครับ ก็จะบรรจุ เงินเดือนก็เยอะพอสมควรอยู่นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ ดูรายละเอียดมา ผมดูของระดับปริญญาตรีมา เดี๋ยววันหลังจะเอามาเล่าใหม่นะครับ วันนี้ก็พูดในส่วนของ สายวิชาการนะครับ ผู้มีคุณวุฒิปริญญาตรี สำหรับสายทั่วไปนะครับ เมื่อเรา สอบบรรจุเข้าไปได้เป็นพนักงานส่วน ท้องถิ่น หรือข้าราชการส่วนท้องถิ่นแล้วนะครับ บรรจุในเทศบาล อบจหรืออบตนะครับ เราก็สามารถสอบเปลี่ยนสายงานไปเป็น ตำแหน่งในสาย ในแท่งวิชาการได้นะครับ เมื่อเรามีวุฒิปริญญาตรีนะครับ เราก็สามารถสอบ ขึ้นไปได้ อย่างเช่นตำแหน่งธุรการเจ้าพนักงานธุรการเนี่ย ถ้าเรามีวุฒิปริญญาตรีแล้วก็มีกรอบตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปนะครับ อย่างเงี้ยเราก็สามารถสอบภายในนะครับ ซึ่งอบต.เป็นผู้จัดเอง อันนั้นก็จะ ง่ายขึ้นนะครับ เป็นการสอบ ภายในซึ่งก็จะไม่ค่อยมีคู่แข่งนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวจะมาพูด เรื่อง สายวิชาการนะครับ ผู้มีคุณวุฒิปริญญาตรีนะครับ ก็ เงินเดือนแรกบรรจุนะครับ เงินเดือนแรกบรรจุ หมื่นแปดหกสิบหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ในประกาศของกรมนี่ เขาประกาศมาประมาณ หมื่นหกพัน นะครับ เพราะว่าไอ้ตัว ปรับ ตามฐานเงินเดือนใหม่ของเดือนพฤษภาน่ะมันยังไม่มีผล มันมีผลวันที่หนึ่งพฤษภานะครับ ปริญญาตรีนะครับ สายวิชาการบรรจุแรกเข้าเนี่ยก็ หนึ่งหมื่นแปดพันหกสิบ บาท น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ ก็คือ เอ่อเมื่อ สอบ สิบเก้า กรกฎาคมเนาะ แล้วก็ประกาศตรวจแล้วก็สอบสัมภาษณ์นะครับ สอบสัมภาษณ์เสร็จก็ประกาศก็น่าจะประมาณช่วงปลายปีนะครับบรรจุซึ่งมันก็จะเลยช่วงพฤษภาไปแล้วนะครับ น้องๆที่สอบผ่านแล้วก็บรรจุ ในตำแหน่งสายวิชาการก็จะได้รับเงินเดือนนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันหกสิบ บาทนะครับ อืม แล้วก็ ความก้าวหน้านะครับ หลังจากนั้นถ้าเกิดว่าเรามีวุฒิปริญญาโทหรือว่าไปเรียนเพิ่ม ได้ปริญญาโทมานะครับ เราหลังจากนั้นหนึ่งปีนะครับเราก็สามารถที่จะนำ วุฒิปริญญาโทมาปรับนะครับ มาปรับเพิ่มเงินเดือนได้อีกนะครับก็น่าจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน หรือ สองหมื่น เนี่ยผมไม่แน่ใจนะต้องไป ต้องไปดูอีกครั้งหนึ่งซึ่งมันก็ทำให้เงินเดือนเพิ่ม ขึ้นเร็วมากขึ้นนะครับ อืมซึ่งเราก็ต้อง เอ่อเรียนเพิ่มใน สายงานของเรานะครับอย่างเช่นสายงานการเงินการคลังเนี่ยเราก็ต้องไปเรียนปริญญาโท ในสายงานนั้นนะครับ หรือถ้าสาย รัฐศาสตร์นิติศาสตร์ถ้าสายรัฐศาสตร์ก็ไปเรียนปริญญาโทรัฐศาสตร์นะครับแล้วก็ปรับ เงินเดือนตามวุฒิมันก็จะได้เงินเดือนจะไปเร็วมากนะครับ แล้วก็ ปัจจุบันนะครับท้องถิ่นยังใช้เงินระบบแท่งอยู่นะครับ แต่ว่าทางกทและกกลางเขาก็ กำลังดำเนินการ ปรับใหม่นะครับให้เป็น การเลื่อนขั้นเงินเดือนแบบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะเหมือนของกพเขานะครับ ซึ่งวันหลังเดี๋ยวจะมาคุยให้ฟังนะครับ เรื่อง ระบบแท่งนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันมันเป็นยังไง เพราะว่าหลายคนก็บอกว่า เปอร์เซ็นต์ไม่ดีนะครับ แท่งดีแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับในประเด็นนั้นนะครับ เนี่ยนะครับ พอเงินเดือนเงินเดือนเอ่อ มันเยอะนะครับ หมื่นแปดพัน กว่าบาทเนี่ย คือผมก็ เคย เคยได้ ได้เจอน้องนะครับ ที่เขาทำงานมาประมาณ สี่ห้า ปี เงินเดือนพอดีแต่ว่าเขามาพอมาพอดีกับเรื่องการปรับฐานเงินเดือน เอ่อ หกเจ็ดหกแปด ที่ ที่ครม.ทำเนาะ มันก็ ประสบพอดีประจวบพอดีเลยประจวบเหมาะพอดีเลย ก็ทำให้ ก็เงินเดือนเขาก็น่าจะประเมิน พฤษภาปรับไปอีกตุลาก็น่าจะใกล้ๆ สามหมื่น แล้วครับ สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน น่าจะได้นะฮะ ก็ไม่นานนะครับ ทำงานสมัยก่อนสมัยผมบรรจุนี่กว่าเงินเดือนจะถึง สามหมื่น นี่ใช้เวลาเป็นสิบปีนะครับ <laughs> ก็ปัจจุบันนี้มันก็เร็วขึ้น ซึ่ง ผมคิดว่า ถ้าเงินเดือนของพวกเรานะครับ เราบรรจุไป หมื่นแปดพัน หกสิบ นะครับ เราก็อดทน ทำงาน แบ่งเก็บแบ่งใช้ไปนะครับ ประมาณสัก หก ปีนะครับ เงินเดือนเราก็จะ ผมว่าน่าจะใกล้ เกือบจะถึงแล้วแหละ สามหมื่น นะครับ ซึ่งเงินเดือน สามหมื่น ผมคิดว่า มันก็น่าจะไปได้ถ้าเรารู้จักการบริหารการเงินนะครับ เดี๋ยววันหลังจะมา ชวนคุยเรื่อง การ บริหารการเงินนะครับ ของ ของพวกพวกเรานะครับ อันนี้ก็ฟังมาจากของญี่ปุ่นนะครับ คนญี่ปุ่นเขาทำได้ฟังพอดแคสต์มา เดี๋ยวจะเอามาเล่าสู่กันฟัง อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็นะครับ ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่น้องๆนะครับ จะได้ อ่านหนังสือแล้วก็เตรียมตัวสอบกันนะครับ ขอให้มีกำลังใจนะครับ มีพลังใจนะครับ ในการ ที่จะทุ่มเทต้องทุ่มเทนะครับ เพราะว่าเราไปแข่งทั้งแข่งกับตัวเอง ทั้งแข่งกับผู้อื่น แข่งแข่งกับตัวเองยังไง แข่งกับตัวเองก็คือต้องผ่าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แข่งกับผู้อื่น คู่แข่งเราก็คือเราต้องทำให้ได้คะแนนมากกว่าเขา นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์อยู่บ้างนะครับ ก็น้องๆท่านใดมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้นะครับ จะไปหาคำตอบมาให้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยววัน คลิปต่อไปนะครับ ค่อยพบกันใหม่นะครับ ก็จะนำเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์มาเล่าสู่กันฟังอีกนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ